สวัสดีค่ะพลอยค่ะจากเพจ Sugar Mommy Ploy คุณแม่พลอยสายเปย์นะคะ อยากจะขอแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักก่อนเลยว่าครูพลอยเนี่ยค่ะ พื้นฐานเลยเนี่ยอาชีพคือเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ แต่สอนผ่านระบบออนไลน์ ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะแบบรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะการใช้สื่อทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องของ Facebook YouTube Twitter ต่างๆนะคะ ไอ จี ต่างๆเนี่ยมันทำให้เราสามารถ อยู่ใกล้กันง่ายมากขึ้น จึงทำให้เราสามารถที่จะแบ่งปันความรู้กับคุณแม่ ที่เป็นคุณแม่มือใหม่เหมือนพลอยได้ หรือว่าคุณแม่ที่ต้องการประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกเหมือนเหมือนกันได้อะค่ะ แล้วก็แล้วก็เดินไปด้วยกันได้ โดยผ่านทางโลกโซเชียลจึงจึงเป็นที่มาของเพจ Sugar Mommy Ploy จริงๆ ชื่อนี้นะคะจะบอกว่ามันมีที่มานะคะ Sugar Mommy Ploy เนี่ยหลายคนจะได้ยินแต่คำว่า Sugar Daddy ใช่ไหมคะ เวลาเราพูดถึงแบบป๋า เลี้ยงเด็ก พวกสายเปย์เราก็จะเรียกว่า Sugar Daddy แต่ว่าพวกเราอะเราเป็นผู้หญิงไงเพราะฉะนั้นอะเราก็เป็นสายเปย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งชื่อเพจว่า Sugar Mommy และ พอเป็นชื่อของพลอยพลอยก็เลยตั้งว่า Sugar Mommy Ploy แต่ต้องบอกว่าคำว่าสายเปย์อ่ะหลายคนอาจจะคิดภาพว่าโอ๊ยเปย์คือเปย์อะไรหรอ ซื้อของแพงๆให้ลูกหรอ หมายถึงว่าต้องต้องคลอดแพงๆหรอ ต้องนู่นนี่นั่นหรอ ไม่ใช่ค่ะคำว่า Sugar Mommy Ploy ก็คือคุณแม่สายเปย์เปย์ตรงนี้ก็คือ pay attention คือเราอะต้องการที่จะโอ้ยใส่ใจกับลูกเราตั้งแต่เริ่มท้องเลยว่าแล้วเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงตั้งแต่เริ่มท้องคือเหมือนเป็นเป็นการเดินทางของเราอะค่ะไปพร้อมๆกันแล้วเราอยากจะแชร์ให้กับคนอื่นฟังคำว่า pay ของพลอยตรงนี้จึงมาจากคำว่า pay attention ไปยังลูกน้อยของเรานั่นเองค่ะ โอ้ยเพจนี้จิปาถะมาก อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วว่า เพจนี้นะคะทำขึ้นมาเพื่อเพื่อตอบคำถามของตัวเอง ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เราเริ่มตั้งท้องอะค่ะ เราก็จะมีคำถามเยอะมากเลยว่า เวลาเราคุยกับคุณหมออะเอ๊ะ ต้องดูแลตัวเองยังไง ทั้งเรื่องของอาหารการกิน ทั้งเรื่องของการกินวิตามิน ทั้งเรื่องของการที่แบบเฮ้ยถ้าเราอะยังท้องไม่ได้แล้วจะทำยังไงถึงจะท้องมีวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย แล้วก็เรื่องของความสวยงามในระหว่างการตั้งครรภ์ การแต่งตัวไลฟ์สไตล์ แล้วก็รวมถึงการพูดคุยกับคุณหมอ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอทางด้านเรื่องของคุณหมอผิวหนัง คุณหมอสูตินรีเวช คุณหมอทางด้านเรื่องของกายภาพ เรื่องของการดูแลตัวเอง คุณหมอเรื่องของเวชศาสตร์ฟื้นฟู หรือคุณหมอสำหรับจิตวิทยาสำหรับแม่และเด็ก คุณหมอสำหรับ เด็กเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเพจเนี่ยคือเป็นเพจที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งไลฟ์สไตล์แล้วก็เป็นทั้งเพจความรู้ แต่แต่ย้ำว่าเป็นภาษาที่คุณแม่กับคุณแม่คุยกันง่ายๆอะค่ะ ไม่ต้องใช้ภาษาวิชาการกันเยอะแยะมากมาย ช่องทางในการติดตามนะคะก็จะมีทั้ง Facebook Sugar Mommy Ploy คุณแม่พลอยสายเปย์ทั้งช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็ช่องทางทาง ไอ จี สามารถที่จะแบบมาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็มาแชร์ความคิดเห็นได้หรือว่า inbox มาว่าโอ้ยเจอปัญหาแบบนี้เราจะแบบช่วยกันแก้ยังไงดี เพราะว่าพลอยจะได้เป็นสื่อกลางที่จะสามารถพูดคุยกับคุณหมอ แล้วก็เอาความรู้มาแชร์ให้กับคุณแม่ทุกท่านได้ค่ะ เพราะเพจเนี้ยเราไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะแบบอ่าในระหว่างแค่ตั้งครรภ์อย่างเดียว แต่เราอ่ะจะเดินทางกันยาวไกลต้องเปรียบเทียบง่ายๆว่าการเดินทางยาวไกลของเราอ่ะตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ไปจนถึงคลอดคลอดเสร็จ มันไม่ได้จบแค่นั้นนะเรื่องของการเลี้ยงลูกอีกอ่ะว่าโอ้เราจะจัดการลูกเรายังไงดี เราจะแบบเลี้ยงเขายังไงดีให้เราอ่ะสติก็ไม่แตกลูกเราก็แบบอยู่ในภาวะว่าเอ้ยเขาจะโตขึ้นมาเป็นคนดีของสังคมได้อย่างเงี้ยค่ะ และการเลี้ยงลูกมันไม่ใช่แค่เลี้ยงตอนเบบีแบบอแต่มันคือการเลี้ยงดูทั้งเขาทั้งร่างกายแล้วก็ทั้งทางด้านอารมณ์ของเขาด้วย การเลือกโรงเรียนต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเพจเนี้ยจะเป็นเพจที่อยู่กันไปยาวๆเลยค่ะ